สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อาวแท็กซี่จะมาเปิดใจนะครับ เปิดใจเรื่องหยังวะติ เรื่องเฮ็ดคลิปกับเฒ่ายายนี่ล่ะ มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่า เห็นสองเฒ่าถ่ายคลิป เอ้ย น่าฮักเนาะ ว่าซั่นว่า แต่ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่พี่น้องเม้นมา กะส่งคือพี่น้องว่าอยู่ดอกนะครับ ย้อนหยังวะติ ย้อนมาเฮ็ดคลิปกันนี่แหละครับพี่น้อง เว้าซะ สมัยบ่ทันมีคลิป บ่ทันมีรีลนี่ บ่มีเฟซบุ๊กนะครับ เว้าเรื่องจริงให้ฟัง อยู่นำกันสองเฒ่านี่อยู่นา หาลางเทื่อเป็นเดือนก็บ่เว้านำกัน ง้อใส่กันคือแมงละง่ำนี่ล่ะ บัดมามีคลิปมีหยังบัดพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณคลิป ขอบคุณพ่อใหญ่มากนะครับ ในสถานการณ์ที่มันทรงบ่ราบรื่น กลับมาดีขึ้นหลายอีหลีครับผม มันยังเพิ่นตอบคอมเมนต์เนาะ หัวกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ผู้เดียวเด้ ส่งซึมส่งบัตร มันง้อมาหากันกะเข้ากันไว้ง่ายนะ มันต้องบ่เข้าบ่ได้ ต้องได้ถ่ายคลิปนำกัน นี่ครับ ขอบคุณหลายๆ คอมเมนต์หนึ่งในบ้าน ผู้ลางคนก็ว่ามา เอา พ่อใหญ่แท็กซี่ มันพาเมียพาลูกเป็นบ้าที่วางสิก็มี ก็บ่เป็นหยังดอกครับ เพิ่นว่าคนดีอยู่แปรบ้า ม้าดีอยู่แปรโพนั่นเด้ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาบาดนี้ <coughs> อันถ่ายอยู่นำกัน เฮ็ดอยู่นำกันนั่น บ่อยากอายลูกติพะนะ อยากอายอีนาง อีนางมังหัวน่ะนะ ว่าซั่น เอาอายมันเฮ็ดหยัง ก็มันเป็นผู้คุม มันเป็นผู้บอกว่า มันเป็นผู้บอกฟ้อนบอกเฮ็ด คันบ่ได้ใจมันก็ให้ ก็มันเป็นแม่เฮาพุ้นตั๊ว สิไปอายมันจั่งใด มันเป็นผู้พาเฮ็ด เป็นผู้บอกเฮาเฮ็ดเด้ ถ่ายทำมันเป็นผู้ แต่ผู้กำกับมาไป เป็นผู้กำกับ อันนั้นเทื่อห้าหกเทื่อพวกนี้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าใจให้มันหาสิอดเอา อันให้บ่กล้าให้ลูกก็หน้างอใส่เมียหมดแล้ว ต้องได้เฮ็ดนะครับ เฮ็ดสร้างสรรค์ให้พี่น้องได้ม่วนซื่น แล้วว่ามีผู้ว่าว่าอยากเห็นหน้ามันว่าซั่นว่า อยากเห็นหน้าอีนางถ่ายคลิปมัน อีมันหัวแหนๆ นั่น เกือบได้เบิ่ง มันบ่ออกให้หมู่เจ้าเห็นดอก มันว่ามันผู้ฮ้าย ฟังแต่เสียงหัวมันก็พอ เอาคลิปนี้ไปเท่านี้แล้วกันนะพี่น้องเด้อ เที่ยวหน้าจังสิมาทักทายกันใหม่นะครับ ก็ให้ผ่านๆ กันทุกคนเด้อ ครีเอเตอร์ใหม่เฮานะครับ สำเร็จกันไวๆ ให้กำลังใจ สู้ๆ ครับ สู้ๆ สวัสดีครับ